Clap.
สวัสดีครับจากเต็นท์PAWATAUTOนะครับผมวันนี้ผมจะพามารีวิวพร้อมกับราคาโปรโมชั่นใหม่ของ Majesty นะครับผมคันนี้เป็น Majesty ปี 2019 นะครับผมโมเดลปี 2019 นะครับจดทะเบียน 20 นะครับผม เป็นรถเลขไมล์น้อยนะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นพรีเมียมนะครับ ประตูไฟฟ้า 2 ฝั่งนะครับผม Majesty เป็นรถที่เหมาะใช้ในครอบครัวนะครับผมเป็นเหมือน All New ของ Ventury นะครับ คันนี้สวยมากนะครับผมเราจัดโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับ ถ้าสนใจคันนี้ดาวเริ่มต้นที่ 300,000 นะครับผมลูกค้าสนใจมา ดาวจัดไฟแนนซ์ผ่อนหรือซื้อสดก็ได้นะครับผมคันนี้ถ้าจัดไฟแนนซ์ดาวเริ่มต้นที่ 300,000 นะครับ ด้านหลังนะครับผมเบาะด้านหลังก็สามารถพับเก็บได้นะครับอันนี้ผมพับไว้ให้ดูนะครับ เวลาพับนะครับผมก็คือต้องขยับแถวที่3ขึ้นไปก่อนแล้วก็พับแถวที่4นะครับผมเพราะว่าตัวหัวเบาะถ้าเราไม่ถอดเนี่ยมันจะติดนะครับ แล้วก็เวลาหลังจากพับแล้วปุ๊บก็ดันสีแดงตรงนี้นะครับผม ดันสลักสีแดงไปข้างหน้านะครับแล้วก็ยกขึ้นได้เลยนะครับผมแล้วก็พับ เหล็ก ดูยางนะผมวันนี้เป็นยางเดิมนะครับ ดูจาก รอยยางนะครับผมว่า ยางยังใช้ได้เยอะนะครับผมยังวิ่งได้เยอะเลยนะครับ นี่เป็นยางปี 19นะครับผม สวยมากนะครับ ประตูไฟฟ้า2ฝั่งตัวรุ่นพรีเมียมถ้าเป็นตัวแกงก็จะเป็นมีบันไดนะครับผมแต่ตัวนี้เป็นพรีเมียมไม่มีนะครับ ภายในนะครับผม สวยนะครับหลังคาเบาะ ด้านข้างนะครับผมนี่มีลายลูกไม้สวยๆนะครับ สวยมากแล้วก็เบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับผมนี่สามารถปรับไฟฟ้าได้เลยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้ววางของได้อีกนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็จะมีช่องตรงกลางนะครับ นี่เป็นช่องตรงกลางเอาไว้วางของนะครับผม วางของวางแก้วได้เวลาพับก็บีบตรงนี้แล้วมันก็จะพับลงไปนะครับมี USB ให้2ช่องสำหรับแถวหน้านะครับผมแล้วก็มี อีก2ช่อง2ฝั่งนะครับผม อยู่ตรงนี้นะมี2ช่อง2ฝั่งนะครับผมมีตรงนี้อีกนะครับผมแถวที่3ก็มีอีก2ช่องนะครับ เครื่องยนต์นะครับผมดูได้เลยนะเฟรมไม่เคยโดนชนหรือมีรอยตัดต่อนะครับผมเม็ดอาร์ตรอยน็อตอยู่ที่เดิมนะครับผมไม่มีขยับนะครับ เม็ดสีจุดแต้มสีอยู่ครบนะครับผม ฟังเสียงเครื่องยนต์ดูความสวยงามของเครื่องยนต์ได้เลยนะครับ รถสวยนะครับผมเนี่ยดู กระโปรงได้เลยนะครับไม่มีเปลี่ยนนะครับของเดิมโรงงานเลยนะครับผมคันนี้มันติดฟิล์มมาทั้งคันรอบคันเลยนะครับผมรวมทั้งนี่นะฟิล์ม ไฟหน้าก็ติดเนี่ย ดูรอยได้เลยนะติดรอบคันจริงๆนะครับผม ติดรอบคันเนี่ยรอยกาวนะครับผม อันนี้คือรอยกาวนะครับ จะให้ดูให้เห็นชัดๆนะครับเนี่ย รอยกาวนะครับผมมันเป็น ฟิล์มนะครับผมเขาติดมารอบคันนะครับ ถือว่าดีนะครับผมรักษาคุณภาพสีรถได้นานขึ้นนะครับผม แล้วก็กระจกข้างก็เป็นฟิล์มเขาเรียกฟิล์มประหลอดนะครับผมสามารถสะท้อนแสงออกได้ คือคนข้างนอกจะมองไม่เห็นข้างในนะครับผมคนข้างนอกจะมองเห็นประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นกระจกประหลอดนะครับก็ดีนะครับผม สำหรับ ใครที่แบบว่าไม่ได้อยากให้แสงเข้าเยอะหรือไม่อยากให้ใครมองเห็นภายในรถนะครับผมก็แนะนำให้ติดข้างหน้านะครับเพราะบางทีมันอาจจะสะท้อนเห็น คนขับเลนสวนมานะผมเวลาขับรถกลางคืนนะครับผมเหมาะใส่แค่ด้านข้างนะครับผม ด้านหลังก็ได้นะครับ นี่ ฟิล์มสวยนะครับเงา ฟืบเนี่ยมาให้ดูด้านหลังนะครับผม นี่ติดฟิล์มรอบคันนะครับผม รถสวยๆนะครับ นี่มาโชว์ออปชั่นกันนะครับผมคันนี้ อย่างที่รู้เป็นตัวพรีเมียมนะครับผมตัวพรีเมียมก็จะต่างจาก standard ก็คือมีประตูไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะครับ มาดูนะครับผม แล้วก็ลองเข้าถอยหลังนะครับ ถ้าเข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บ นี่ กล้องทุกทิศทางนะครับผม360องศาทุกทิศทางนะครับ มองได้ทั้งหน้าหลังซ้ายขวาแล้วก็กล้องหลังนะครับผม นี่สวยมากแล้วก็สามารถปรับ ด้านหลังอย่างเดียวได้นะครับผมแล้วก็จะมีสัญญาณเตือนตรงนี้ว่า ตรงนี้มีรถนะครับผม แล้วก็เรื่องออปชันเล่นอะไรพวกนี้ก็คือใช้งานได้ปกตินะครับผมบลูทูธก็รองรับ media นะครับผมแผ่นเครื่องเล่นแผ่นเสียง DVD CD วิทยุรองรับหมดนะครับผม พวงมาลัย multifunction นะครับผมเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็รับสายวางสายได้นะครับสามารถคือเป็นเหมือนจอยสติ๊ก ติดกับพวงมาลัยไปด้วยเลยนะครับผม และนี่ก็ที่ล็อกความเร็วนะครับ ราคาหน้าป้ายนะครับขายอยู่ 2,059,000 นะครับผมเราจัดโปรโมชั่นพิเศษให้ไปเลยนะครับผม 1,999,000 บาทนะครับผมลดให้ไปเลยเต็มๆ 50,000 นะครับผมเป็นโปรโมชั่นสำหรับคลิปนี้นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจ รายละเอียดก็มีนะครับผมมี book service ก็มีนะครับผมมีครบทุกอย่างนะครับผมรถคันนี้ รถปีใหม่รถใหม่อย่างนี้มันไม่มีอุบัติเหตุหรือจะไปชนอะไรมาอยู่แล้วนะครับผมไว้ใจได้เลยนะครับ อย่างเดียวที่ลูกค้าต้องกังวลก็คือเรื่องราคานะครับผมเราคันนี้เราจัดราคาพิเศษตัวพรีเมียมนะครับผมในเว็บเขาขาย2ล้าน1 2ล้าน2ขึ้นหมดเลยนะครับผมที่เต็นท์ภวัตออโต้เราขายแค่2ล้านนะครับ จัดไฟแนนซ์ก็ได้ซื้อสดก็ได้นะครับผมแบบไหนตามที่คุณลูกค้าสะดวกได้หมดทุกอย่างนะครับ อันนี้รอเตรียมเจ้าของนะครับผมหาเจ้าของอยู่นะครับ สนใจมาดูได้ที่เต็นท์ภวัตออโต้นะครับผมเราเปิดทุกวันตั้งแต่8โมงเช้าจนถึง6โมงเย็นนะมาไม่ถูกโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0971388887 นะครับผมทักเข้าไปสอบถามได้ทั้งในเพจ LINE แอดนะครับหรือจะคอมเมนต์ไปใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับผมเรามีแอดมินคอยตอบแล้วก็โทรติดต่อสอบถามได้ตลอดเลยนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามเพจภวัตออโต้ช่อง YouTube ภวัตออโต้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ